ตัวช่วยอันดับที่ 1 ก่อนก็คือพยายามเล็งนะครับหาวิธีการสร้างรายได้หลังเกษียณไว้สักหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ระบบการที่ไม่มีรายได้เลยหลังเกษียณ
ครับ
แล้วใช้เงินก้อนเป็นตัวทยอยตัดแบ่งแบบนี้เงินที่เราต้องเก็บเนี่ยจะเป็นเงินก้อนใหญ่มาก แต่ถ้าเรามีรายได้อย่างที่เมื่อกี้บอกเกษียณแล้วอาจจะยังทำงานอยู่หรืออาจจะมีค่าเช่า
อ่า
มีประกันบำนาญมีประกันสังคมให้ทุกเดือนเรามาช่วยกันตัดมันก็จะทำให้เงินที่เราต้องเก็บเนี่ยลดลงทางที่2ก็คือเราอาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่อาจจะมีความเสี่ยงสูงขึ้นมานิดนึงอย่างเช่นกองทุนหุ้นนะกองทุนอสังหาริมทรัพย์ระยะยาวๆเฉลี่ยอาจจะมีสัก 4% ไปจนถึง 8% ต่อปีให้เราลงทุนต่อเนื่องสม่ำเสมอมันก็เป็นตัวช่วยได้คือบางทีเราเห็นเป้าหมายเกษียณเนี่ยตัวใหญ่
อ่า
5 ล้านนะครับ10 ล้านแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปตกใจให้เราเริ่มตั้งสตินะครับอย่างที่บอกสร้างรายได้เริ่มทยอยเก็บเท่าที่ไหวแต่ต้องเริ่มคิดแล้วก็จริงๆจังๆได้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องนึงที่มีความสำคัญมากก็คือถ้าให้ดีอายุสักประมาณ 50-55 ต้องโฟกัสอีกเรื่องหนึ่งนอกจากการเก็บเงิน
นั่นก็คือ
การเคลียร์หนี้
อ๋อเหรอครับ
ถ้าเกษียณปุ๊บแล้วเราไม่มีหนี้คือโดยปกติแล้วคนเราอายุ 50-55 เนี่ยถ้าไม่ได้มีอะไรผิดปกติการเงินจะเริ่มเบาขึ้นเหตุผลก็คือบ้านผ่อนหมด
ครับ
รถผ่อนหมดนะครับลูกเริ่มเรียนจบตัวบ้านเนี่ยก็อาจจะเข้าไปเคลียร์ขอปรับเงื่อนไขการผ่อนนะครับอาจจะต้องเริ่มโปะบ้างนะครับเพื่อให้มันหนี้หมดเร็วๆนะครับเรามาระวังการสร้างหนี้ประเภทสินเชื่อบริโภคต่างๆนะครับเพราะพวกนั้นดอกเบี้ยแพงเราใกล้เกษียณแล้วเราไม่ควรจะมีภาระตรงนั้นมากมายเกินไป
อืม ครับ โค้ชสรุปทิ้งท้ายเล็กน้อยครับ
ครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นวางแผนเกษียณนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำครับเหมือนเจ้าของคำถามวันนี้เลยก็คือเราจะใช้หลังเกษียณประมาณเท่าไหร่อันที่2ครับก็คือพยายามลองหาช่องทางสร้างรายได้นะครับที่มันจะยาวไปได้ถึงหลังเกษียณได้การมีรายได้หลังเกษียณจะเป็นตัวช่วยนะครับทำให้เราไม่ต้องเก็บเงินก้อนใหญ่จนเกินไปแล้วก็3ครับก็ต้องเริ่มจริงจังนะครับกับการเก็บเงินนะครับแล้วก็วางเงินของเราไว้ในสินทรัพย์ที่อาจจะเสี่ยงขึ้นมาสักนิดนึงแต่คาดหวังผลตอบแทนได้มากขึ้นแล้วก็ลงทุนยาวๆแล้วท้ายที่สุดครับเมื่อเข้าสู่ช่วง 50-55 ครับวางแผนที่จะเริ่มปิดจบหนี้ทั้งหมดที่มีให้หมดนะครับเพื่อที่ว่าหลังเกษียณเงินที่เราหามาได้เงินที่เราเก็บออมมันทั้งหมดจะได้เอามากินใช้เพื่อความสุขนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับโค้ช
ครับผม
วันนี้เป็นประโยชน์มากๆแล้วก็หวังว่าคำแนะนำนี้จะทำให้ทุกท่านได้แรงบันดาลใจไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองนะครับช่วงต่อไปพบกับ